วันนี้ครูฮาน่าจะมาแนะนำวิธีการปิด Facebook ส่วนตัว ให้ไปที่ Facebook ค่ะ แล้วก็เลือก Facebook ที่ต้องการจะปิดนะคะ อันนี้ครูฮาน่าลบ Facebook ส่วนตัวของครูฮาน่า user เนี้ยด้วยเครื่อง iPhone ให้มาเลือก 3 ขีดด้านล่าง 3 ขีดด้านล่างของเครื่องเอานิ้วแตะไปนะคะ เอานิ้วแตะปุ๊บให้มาเลือกตรงฟันเฟือง ตั้งค่าตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงหน้าจอนี้ปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยไปที่รูปแว่นขยาย แล้วก็พิมพ์ว่าลบ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องยุ่งยากหลายขั้นตอนเมื่อพิมพ์คำว่าลบแล้วให้มาเลือกที่ตรงนี้นะคะ ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี เมื่อมาถึงหน้าจอนี้ปุ๊บนะคะให้มาเลือก ตัวนี้เลย การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี เลือกข้อนี้ เมื่อเลือกมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ มาเลือกตรงนี้เลย การ ปิด ใช้งานและการลบเอานิ้วไปแตะค่ะ เมื่อมาถึงหน้าจอนี้ ให้ไปเลือกที่ลบบัญชี เอานิ้วไปแตะนะคะที่ลบบัญชี แล้วก็ให้เลือกดำเนินการต่อเพื่อลบบัญชีเอานิ้วไปแตะที่แถบสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มาเลือก ดำเนินการต่อเพื่อลบบัญชี อันเนี้ย ให้เหตุผลไปนิดนึงว่า ทำไมจึงลบนะคะ เลือกสักข้อหนึ่งเลือกข้อไหนดีเอ่ย เลือกข้อสุดท้ายแล้วกันนะคะฉันไม่คิดว่า Facebook มีประโยชน์อีกต่อไป มาถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะก็ ให้ไปเลือกที่ดำเนินการต่อเพื่อลบบัญชี เอานี้ไปแตะแถบสีน้ำเงินค่ะ เราก็เลื่อนมาด้านล่างเลย ที่แถบสีน้ำเงินตรงนี้นะคะลบบัญชีเอานิ้วไปแตะค่ะ เมื่อมาถึงขั้นตอนตรงนี้ปุ๊บ Facebook อะค่ะเขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านของเราถ้าเราใส่รหัสผ่านปุ๊บแล้วก็ดำเนินการต่อ Facebook ของเรา user นี้ค่ะก็จะโดนลบจาก Facebook เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะว่ายืนยันการลบ คุณกำลังจะลบบัญชีของคุณเป็นการถาวรโปรดคลิกลบบัญชี อันนี้เขาจะให้เวลาเราอีก30วันนะคะถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจก็สามารถเลือก Facebook User เนี้ยมาใช้ได้อีก ดังนั้นวันนี้ครูฮาน่าตัดสินใจแล้วว่าครูฮาน่าจะลบ User ของ Facebook User เนี้ยครูฮาน่าก็ไปเลือกที่ลบบัญชีเลย เห็นไหมคะ ก็จะหายไปละ Facebook User นี้นะคะง่ายๆแค่นี้เลยเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะเนี่ยจะขึ้นมาเลยว่า session หมดอายุนะคะ ง่ายแค่นี้ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ